ส่วนทางด้านของการประชุมสมัยสามัญนะคะสมัยแรกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะหลังจากได้มีการนะคะประกาศรับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยสมาชิกสภาเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการแถลงนะคะเรื่องของเดินหน้านโยบายเก้าด้านในการทำงานในส่วนของตำแหน่งนายกและก็สมาชิกสภาค่ะ นายทวีศักดิ์อรันดรประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะได้เปิดประชุมสมัยสามัญสมัยแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีนายสุพิศพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ขึ้นแถลงนโยบายต่อสภาเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาจังหวัดสงขลาโดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาและก็หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม โอกาสนี้นะคะทางด้านนายสุพิศพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ประกาศจะนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการบริหารราชการในอดีตที่ผ่านมาพร้อมด้วยทีมงานที่มีความรู้ความสามารถมาร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในจังหวัดสงขลาอย่างเต็มกำลังความสามารถภายใต้กรอบนโยบายที่ได้แถลงต่อสภาเพื่อเดินหน้าสู่เป้าหมายความสำเร็จ โดยในส่วนของการประกาศดังกล่าวนะคะได้มีการจัดขึ้นภายใต้แนวคิดเปลี่ยนสงขลาให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนโดยได้มีการแบ่งกลุ่มพัฒนาตามศักยภาพของแต่ละอำเภอในพื้นที่จังหวัดสงขลาประกอบด้วยกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มคาบสมุทรสทิงพระนะคะจะประกอบด้วยอำเภอระโนดสทิงพระกระแสสินและสิงหานครมุ่งส่งเสริมให้เป็นเขตพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาสินค้าการเกษตรเป็นพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารทางบกและทางทะเลและเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและก็เชิงนิเวศกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มสี่อำเภอชายแดนประกอบด้วยจะนะเทพานาทวีและก็สะบ้าย้อยค่ะส่งเสริมให้เป็นเมืองการเกษตรการท่องเที่ยวและการค้าชายแดนภายใต้แนวคิดการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขภายใต้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจจังหวัดประกอบไปด้วยรัตภูมิควนเนียงบางกล่ำคลองหอยโข่งและนาหม่อมสนับสนุนให้เป็นเมืองแห่งการเกษตรการท่องเที่ยวเชิงนวัตวิถีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของชุมชนและการต่อยอดการผลิตทางการเกษตรและกลุ่มที่สี่กลุ่มสุดท้ายค่ะก็คือกลุ่มอำเภอเศรษฐกิจจะประกอบด้วยสะเดาหาดใหญ่และก็อำเภอเมืองมุ่งส่งเสริมให้เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการจัดประชุมสัมมนาศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งและการกระจายสินค้ารองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและก็ประชาคมอาเซียนโดยการบริหารระยะเวลาสี่ปีจากนี้นะคะทางนายกอบจสงขลาคนใหม่บอกว่าได้มีการประกาศกำหนดนโยบายต่อที่ประชุมสภานะคะในด้านต่างๆอย่างเช่นหนึ่งนโยบายเร่งด่วนค่ะนโยบายที่ต้องทำทันทีหลังจากการเข้ารับตำแหน่งก็คือหนึ่งการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นระบบและการเตรียมการป้องกันน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้น โดยประกาศว่าจะมีการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ โดยสนับสนุนเครื่องจักรกลแก่ท้องถิ่นในการขุดลอกคูคลองระบายน้ำ บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาในการวางแผนขุดลอกร่องน้ำทะเลสาบสงขลาสู่อ่าวไทยอย่างเป็นระบบ รวมไปถึงนะคะ โครงการถนนอบจสงขลาไม่มีหลุมไม่มีบ่อ พัฒนาถนนนะคะให้ปลอดภัยไร้หลุมบ่อติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง ให้ได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของประชาชน รวมไปถึงนโยบายที่ สาม ก็คือศูนย์เครื่องจักรกลส่วนหน้า สี่ มุมเมือง เร่งจัดตั้งนะคะศูนย์เครื่องจักรกลอบจให้ครบทั้ง สี่ มุมเมือง เพื่อบูรณาการกับท้องถิ่นในการช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหากับประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนอกจากนี้มีนโยบายนะคะที่หลายคนเฝ้าจับตาก็คือการพลิกโฉมอควาเรียมหอยสังให้เป็นศูนย์กลางสินค้าและก็การประชุม โดยประกาศว่าจะมีการร่วมกับส่วนราชการสนับสนุนการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของอควาเรียมหอยสังค่ะ โดยประกาศปรับเปลี่ยนให้เป็นสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ ศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปครบวงจร ศูนย์ประชุมสัมมนาริมทะเลสาบ และก็ปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ใกล้เคียง เป็นพื้นที่สวนสาธารณะขนาดกลางที่พักผ่อนสำหรับคนสงขลารวมไปถึงการพลิกนาร้างเป็นสวนปาล์มสนับสนุนในการปรับปรุงพื้นที่นาร้างและพื้นที่ที่ไม่เหมาะในการทำนา โดยใช้วิธีการขุดคูยกร่อง ปรับปรุงคุณภาพดินตามความเหมาะสม ส่งเสริมการปลูกปาล์มในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีนโยบายอื่นๆ อย่างเช่นนโยบายด้านสุขภาพคุณภาพชีวิต นโยบายด้านการศึกษาและการเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชน นโยบายด้านการท่องเที่ยวและกีฬา รวมไปถึงนโยบายด้านศาสนาศิลปะและก็วัฒนธรรม และนโยบายสุดท้ายก็คือนโยบายด้านการพัฒนาเมือง โครงสร้างพื้นฐานและการจราจร รวมไปถึงนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่จะมีการเดินหน้าทำงานหลังจากนี้ สี่ ปีค่ะ เดี๋ยวก็มาติดตามกันต่อนะคะว่านโยบายทั้ง เก้า ด้านที่ได้มีการแถลงต่อสภานะคะ ในครั้งนี้จะสามารถดำเนินการได้ครบทุกด้าน และเป็นไปตามที่ได้มีการประกาศหาเสียงก่อนหน้านี้หรือไม่ค่ะ